สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาทำเดินหอบ pcx นะครับผมโดยไม่ต้อง remap กล่องครับ ถ้าท่านใดสนใจ remap กล่อง pcx คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เฟซผมเองครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ถอดกันตกแล้วก็เบาะออกก่อนนะครับผม ใต้เบาะ ชิวช็อปครับ ซูเปอร์คอนเน็ก ให้เราดัน มันจะมีกิฟด้านล่างนะครับผม อันดับต่อไปถอดน็อต4ตัวครับ เพื่อถอดกันตกครับ มันจะเป็นน็อตเบอร์12นะครับผม ของผมเหลืออยู่แค่2ตัวครับ ถอด บ่อยครับผม ครับ อันดับต่อไป ถอด น็อตเบอร์10 2ตัวครับ ปกติมันมี3ตัวครับ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็จะมีน็อตเบอร์10 2ตัวครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างๆแบตครับ แล้วจะมีน็อตอีก2ตัวข้างๆครับ ถอดออกได้เลยครับ เมื่อเราถอดน็อตออกครบทุกตัวนะครับผมแล้วก็ถอดตัว ยึด แบตเตอรี่นะครับ ออกแล้วก็ดึงเบาะออกได้เลยครับผม ครับเมื่อเราถอดน็อตออกครบทุกตัวแล้วก็ถอดเบาะออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราถอด ตัวคันเร่งไฟฟ้าออกนะครับผมนี่ครับถอดน็อต3ตัวครับ ของผมเหลืออยู่2ตัวครับผมถอดบ่อยครับ ครับผมเดี๋ยวผมถอดให้ดูครับ ครับผม เมื่อเราถอดตัวนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ถอดออกมามันจะมีลูกยางอยู่ตรงนี้ครับให้เอาลูกยางออกครับแล้วก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ ครับผม ต่อไป ถ้าเรา ไม่ใส่ตัวนี้มันจะมีฝุ่นเข้าในเรือนนะครับผม ผมแนะนำให้เป็นแบบว่า ถอดลูกยางออกเฉยๆครับถอดแค่ลูกยางแล้วก็ปิดตัวนี้กลับไปที่เดิม ถอดลูกยางออกแล้วก็ปิดตัวนี้กลับไปที่เดิม แล้วก็ขันน็อต หรือ หาแหวนมาลองครับหาแหวนเล็กๆมาลองทั้ง3ตัวเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้กลับไปเหมือนเดิมครับ ผมแนะนำให้ใช้แหวนก็ได้นะครับผมใช้แหวนนี้มันจะหอบหนักนะครับผม ใช้แหวนรองแล้วก็ ขันน็อตกลับที่เดิม ปลั๊กตัวนี้ไม่ต้องเสียบครับผม ครับผมคลิปนี้ผม ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมคลิปหน้าจะทำอะไร ให้ผมทำอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม